มีลูกบ่าวคนเดียวบ่เยาะหยอกเคียวว่าไผเป็นต้นเป็นเก่า ลูกคนเดียวนี่ไผเป็นล่าเป็นเก่า
เออเดี๋ยวพอรายการก่อนเลย
และนะ
กับป้ออลันก็ไม่ลูกคนเดียวไม่เยาะหยอกเคียวกับไผ่เป็นเก้าเป็นปลาย ธวัชจะก้อยอธิบาย ความในเปิ้นเขียนมาตีนี้ นามว่าคุณโปอารันนามสกุลใจคำเมียเปิ้นงามพีลีคุณแม่บัวรอยใจคำเฮานี้เอิ้นดีๆบืดเปิ้นจะแจกรางวัล
สูจะไปว่าอันกา
อะเออนะเบิกตังไปก่อนเบิกตังไปก่อน
โอ้เบิกตังไปอีกอ๋อ
เออ ลูกบ่าวจบปริญญาตรีแม่บัวลอยใจดีจังซอก็มีความหวัง ได้ข่าวว่าเปิ้นไปเบิกสตังค์ แตกใบพันไว้บัดใจของน้อยเบิกมาห้าหมื่นเปิ้นเอาแตกรางวัลในกระเป๋าสตังค์มีกระปึกใบรอย
โอ้ สูหันเอ๊ะ
เออเดี๋ยวมันอย่างนี้อ่ะ คืนหุ่งอ่ะ
สูใจเย็นเย็นมาซอตีนี่เปิ้นเป็นเศรษฐีแม่เลี้ยงใจถึงขนาดยังซอเปิ้นยังบ่ลืมโทรศัพท์ไปถึงอธิภวันข้าเจ้า เปิ้นเป็นลูกของแม่อุ้ยพัด ห้ามนักนักหัวใจก็จะเศร้าอย่ามาเอ็นดูที่เปิ้นเคยฟังเจ้าคือเป็นแม่เก้าแม่บัวลอย
อ๋อแม่พัดนี่เป็นแม่ของแม่บัวลอยกะ
เจ้าแม่น แม่บัวพัดประเดี๋ยวเปิ้นเสียชีวิตลูกเต้าก็คิดนั่งก็มาคอยประเดี๋ยวนี้เลาะลูกเต้าบัวลอย พ่อกอยคือเติงหาแม่เจ้าคือเติงหาพ่อพัดมาแอวหันลูกหลานอีแม่ไข่หันเยินมานั่งเจ้าเจ้า
แม่พัดกะ
โทษมาแน่น้อยแม่อุ้ยพัดจะนั่งนี่ชัว
อ๋อนั่นเอง ไอ้แม่นั่งอยู่นี่ละ
เจ้า อันนี้เอออย่าขอเดี๋ยวก่อนเด้อ
อย่างมาคือเติงหาตังแม่พัด
พ่ออุ้ยทาแหม
พ่ออุ้ยท้าบ่ได้หันลา บัณฑิตใหม่หน้ามดใสงาม ฮับปริญญาเป็นบัณฑิตใหม่เสียได้ตังแม่อุ้ยพัดบ่ได้หาน วันนี้เปิดจัดงานจัดใหญ่ ฉลองบัณฑิตใหม่ พ่ออุ้ยทาบัตันในหันสักกำ
โอ้ยถ้าพ่ออุ้ยแม่อุ้ยมีบัดเดี๋ยวนี้มัดมือหลานเนอะไอเนอะ
แม่นละ ขึ้นฮอดแต่ก่อนพ่ออุ้ยแม่อุ้ย เปิดนี่ฮักลูกฮักหลานได้เลี้ยงได้พอมาเหินเมินนานแม่อุ้ยพัดได้ป้อนน้ำป้อนเข้าอะจนบัดเดียวเป็นปริญญาตรี ตั้งแม่พัดบัดตันได้หันแล้วเรา
โอ้ เตือนแม่อุ้ มาพอมากอยเด้อี
จ บและนำ
บาเดียวพ่อโอ้ยแม่โอ้ยบ่มีเสียงก็ชีวิตได้ตายได้หนี แม่โอ้ยไปสู่ตั้งดีเทวดาตนดีอยู่บนจันฟ้า วันนี้จะเปิดเอาดวงวิญญาณมาพอลูกหลานกินงานตั้งหน้า ปลายบ่ปอมีแผ่ต้นผ้าป่าเปิ้นยังถวายยอ ตัง
จะได้เอาโยกยอตาล ถวายฮื้อไปหาตังอุ้ยตังมอน
ก็ต้องหาป้ออุ้ยทากับแม่อุ้ยพัดเหียเป็นนักนานำบาเดียวจะเจิญแม่อุ้ยแถมกำมาปั่นปอนให้ลูกหลานว่าอัน หลานฮักน้องรักนักหนาได้รับปริญญาจบมาหลายจันโหจบอะยังพ้องสู ขจายขจายก็ได้จะได้พอนักร้องละแม่เหยรอกำเดียวเนอะ
พ่ออารันกับแม่บัวลอยช่วยกันเลี้ยงช่วยกันก้อยปะฮือใหญ่ฮือสูงลูกเต้ากะตึงหูกูลตั้งใจเล่าเรียนตึงบ่วิดขาด ระดับยันปฐมไว้ อนุบาล บอกนี่ขนาดเปิ้นว่า อนุบาลหนึ่งจบโรงเรียนวัยดารุณวัยดารุณ อ่า
เอาอันนี้ตั้งเมื่ออายุสามขวบแล้วก็ไอ
ประถม อนุบาล อนุบาลหนึ่งไปเรียนศึกษาที่ว่าโรงเรียนเปิ้นว่าวัยดารุณ จากนั้นต้องสูงขึ้นสูงขึ้น เอาจนถึงระดับประถมศึกษาปหนึ่งถึงปหกโรงเรียนดาราวิทยาลัยในเมืองปุ้นนั้น
เอา
โอ้ได้นั่งรถเดือนละกับเนี่ย
มันมีตั้งไหนน่ะ
ปุ้นนะไปทางแยกอะอย่างน่ะศาสตร์เด็กเซนเฟส
บากองไปเข้าไว้ประถมเฮียนลูกได้เรียนร่ำเรียนนักหนาบอกองว่าจบอนุบาลแต่กากำนั้นก็ศึกษาปหนึ่งได้เข้าปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้าปหกต้องไปส่งแต่เราบอกองพ่อแม่ลูกมาเมื่อเจ้าว่างก็พักเข้าให้ลูกกินโวยโวย
หายใจกินข้าวลูกหายใจตื้นลูกหายใจตื้น รถเดือนน่ะมารอหน้าบ้านฮะละหายใจตื้น
ได้ไปห้ามเฮียนดาราแต่ละวิทยาลัยก็จะนั่นเหมือนกันระดับมัธยมจบที่ไหนกันมหนึ่งถึงสามเฮียนไหนของเจ้าอาจารย์สวยเขาเยนจบแค่ป สี่ปริญญาตรีข้าบ่ได้แต่เรา
โอ้ นี่ล่ะมันมาตั้งใจเฮียนนะมันจบมองเอียหันล่ะหันล่ะ
อุ้ยข้าไปเรียนเลี้ยงควาย
เออ บ่เหมือนลูกแม่บัวลอยลูกป่ออารันเปิ้นมันฝึกมันเขียน น้องพรักนี่เปิ้นตั้งใจเล่าเรียน จนได้คืนมัธยมหนึ่งมัธยมสามก็อยู่ที่โรงเรียนดาราวิทยาลัยบ่ไปที่อื่น เฮียนตั้งแต่ประถมหนึ่ง เอาขึ้นจนถึงมัธยม
อ๋ออยู่ดาราวิทยาลัยเออ
โต อ่า อ่าอยู่
วิทยาลัยท่านตลอด
เมนที่เดิมเลย ประถมศึกษาตั้งแต่ปหนึ่งถึงปหกเฮียนจนจบต่อมหนึ่งถึงมสาม บาดเดียวจะเฮียนต่อในการระดับเปิ้นว่ามัธยมตอนปลาย จะฮือไปเฮียนที่ไหนไปเฮียนตังใดกับมสามก็จบแล้ว
เอา
เอามสามจบแล้วจะไปต่อไหนอ่ะ
ไปตอนปลายอี
อ่ามสี่มห้ามหก
ตอนปหนึ่งจบต้นบะม่วงให้เธอมันม่วนเขาก็ขึ้นปอปลายปลายบะเป้าก็ว่าปลายบะลำไย
อ่า
ปลายดังได้ที่ <laughs> เขาวัด
ตาสูบหันแม่นงอ
พระวันจันทร์สวยชับบ่ฮูจะเอาเป็นจูตะก้อนสูก็อยู่วัดบะเดียวความคู่ข้าเจ้ายังบ่มีนักไข่ถามทำวัดนะเมืองพน
นี่ล่ะ ชอบกล้องพอยังหมาน้อย
ทำวัดเมืองเถิน
เว้นมาใส่ตัวหนังสือซ้ำน้อยตาบหันนี่
จบต้นบะม่วงกะจบต้นบะเป้าจันสวยข้าเจ้า ข้าบ่ได้กวน
เดี๋ยวกันเนาะ อันนี้ก็นักแกเนาะ
เฮามาซอหม้อส่งเปิงกวนมัธยมปลายนี่มันไปอะหยัง มันไปเข้าชุกเข้าสารไปต้นบะผางกะว่าไปต้นบะเบา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะหนีให้ฟังเนอะ
มันมาใจกะ
ปัจจัย
แน่นอน
จบมหนึ่งถึงมสามที่โรงเรียนดาราน้องปักบ่ไปไหน ระดับมัธยมตอนปลายมสี่ถึงมหกก็เฮียนอยู่ที่เก่า
อ๋อ
ก็คือโรงเรียนดาราวิทยาลัย แม่บนลอยที่ห้องตื่นกู้เจ้าลูกเหยลูกเหยขัดใจลูกมากินข้าวเป็นฟังเป็นฟ้าวกันโลดเดือนเปิดมาล้อติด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 
สู สู เอข้าว่า
ฮะ
มอนี่ไทยได้นั่งรถเก๋งแล้วก็
ตั้งแต่อนุบาล ศึกษาจนถึงชั้นประถม เฮียนต่อจนถึงระดับมัธยม เปิ้นมีหลายเส้นหลายสาย ที่น้องปักเปิ้นได้เขียนอธิบายเปิ้นเฮียนสายอะยังหูบ่หูเปิ้นเฮียนสายอย่างน่ะเปิ้นวงเล็บไปฮะน่ะ
ถ้าข้าจะไปหูจักอย่างใดอ่ะ
น่ะ เนี่ย ตาสู้หันก็เนี่ยสี่สิบตาบ้าห้าสิบตามัวหันล่ะ
ถ้าทำจันซอยสาวน้อยบ้านเป้า เท่าก็บัดเท่าแต่ตาข้าบักไข่หันตั้งแต่อายุย่างเข้าสามสิบสามตามัวตาฟางพ่ออายังบานที่เปิ้นจบแถววิทยาลัยเฮียนมาเฮียนไปเฮียนหันเฮียนนี่ก็ภาษาอังกฤษอังกฤษว่าอีเขียนมาจากที่ก็มันคืออะไร
พอดู พอดู อ่ะใกล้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  ใกล้ใกล้
เป็นแนวฝรั่งเศสคนน่ะสู
อ่า พัดอ่ามัธมัธยมนี่เลือกสายศิลป์อังกฤษฝรั่งเศสละ
เป็นว่าลูกมีความหูตึงลุงตึงปู่เปิ้นตึงเข้าใจตามใจลูกเตอะลูกอย่าฮักสายในตามใจจะไปเฮียนอันใด ก็ได้พ่อแม่สองคนอบรมนักหนาขอให้ลูกศึกษาเฮียนมาก็ได้ใจ
อ่า เอาที่ไอ้ชอบเนอะ
แม่นเจ้าลูก
เนาะ อ่าเอาที่ไอ้ฮักไอ้ชอบ
ลูกละตัดความเน้อ
กับป้ออาลันนี่กุมกาซอกคำแม่บัวลอยซอกเงินใส่ใจ นอกนั้นแล้วแต่ลูกใจ ชอบอันใด คือลูกเฮียนต่อ อีป้อมีก้าสอนก้าสั่ง เงินทอง หาไว้ฮื้อนอก สำหรับที่ลูกจะเฮียนต่อฮื้อลูกเลือกเอาลูกจะชอบตังใดนะ
เจ้า
อ่างอีนี่บังคับกันมาได้เนาะ ทีแรกน้องปักก็ว่าชอบไปตังซอ แม่บนร้อยก็บอกว่าบ่ไหวบ่ไหว <laughs> ซอนี่มันบ่มีลายไป <laughs> กลัวลูกจะก้นด้าน ชอบเป็นครูความหูกลัวบ่พอทั้งหากินกับซอมันบ่มีเงินล้าน เอาเอาไปทางอื่นปะลูกปะเอาไปทางอื่นปะ
หากินกับซอในเงินบ่ปอเสือจ้างก่อนกระด้านหัวเขาก็ปมสอนลูกเต้าแม่จำเป็นอดทนจำเป็นอบรมให้ลูกไปตางถูกตามใจลูกเตอะลูกอย่างเงียนตั้งใดอีแม่มีฮือฮือก้าความถูกสองคนผัวเมียฮักเต้าฮักลูกสอนที่มันถูกมันดี
อ่า ศิลป์อังกฤษ ครับน้องปักเลยเลือกสายศิลป์อังกฤษฝรั่งเศสอ่าชอบในด้านภาษาวรรณกรรม
ระดับอุดมศึกษาจบมาคณะมนุษยศาสตร์และก็สังคม อันนี้ก็ เวียนวน สังคมศาสตร์เรียนมาว่าอัน จบแถววิชาภาษาไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่มซ้ำ
อ่าสาขาวิชาภาษาไทย
ขัดใจ
อันนี้เป็นครูภาษาไทย
ข้าเกือบแล้วละขัดใจจะจบแล้ว
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เลือกเอาสาขาวิชาภาษาไทยน้องปรักจบมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อันนี้เป็นบัณฑิตป้ายแดง เปิ้นไทยหูปหอบจ้อดอกไม้ แต่ว่าวันซืนนะสู่ไปไกลไปไกลเต็มถนนแม่งเมืองปลายแม่ลิบ
เอา
อย่าเส้นนะนะเส้นนะนะ
เปิงกับเปิ้นปิดถนนน่ะ
อ่า เดินหยาบหยาบอะ
ข้าเตียวก็ไปได้
หลังจากจบโรงเรียนดาราก็เลยไปศึกษาต่อที่ราชภัฏ จากนี้ก็ความหุกันนักเปิ้นเลือกเอาสาขาวิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์พอจบออกมาก็เป็นบัณฑิตเรียบร้อย
แล้ ว
อันนี้มันเน้นฉันทลักษณ์เน้นเอาลงปี และนำ
ปั้นบ่เป็นมวยปั้นบ่เป็นมอ
อืม
บ่เป็นเจียงซอก็จะนั้นเหมือนกันเพียนจบครูก็จะนั้นแถมกำก็จะมีสตางค์เงินเดือนไว้ใจ
โอ้ได้ใบประกอบพร้อม
จบมาก็จะนั้นนักหนาเรียนศึกษาไปไหนก็ได้ประเดี๋ยวลูกเขาป้าน่ะเอาใจใส่คนน้อยคนใหญ่แต่ว่าก็ปากันไป
อันนี้ได้ทำงานพร้อมแล้วเพราะว่าเพิ่นจบปีแล้วแล้วเพิ่นทำงานเลยอ่าเพิ่นเว้นแล้วก็มาห้าปีนี้อ่า
มารับปริญญาปีนี้ฮับมา
อ่าจบปีก่อนล่ะ
แต่ว่าก็จะนั้นก็บ่ได้ ขอแสดงความดีใจพี่น้องตั้งหลายหลายจองหลายบ้านว่าที่ร้อยตีจืดแต่อะยังหาเป็นดีใครถามขึ้นมานั่งหา
ดู มาถามเพียบเดียว
จืดแต่อะยังห้ามกันน้องปากน้องปากเนี่ย
ว่าที่ร้อยตรีสุภกรใจคำจะบอกให้ฟังเมื่อมานั่งบนทาง รักสุดที่เปิ้นเฮียนมาแห่มกำสาขาวิชาภาษาไทยแต่ก่อนโจรได้ไป ก็ทำงาน เป็นครูเอาไปสอนละอ่อนจะบอกฮือจันสวยกู้ทองอะ ระดับ อะไรอย่างเนี้ย ภาษาไทย
ระดับชั้นประถมศึกษา
วะ
เจ้า
วชิรวิทย์เออ
อ๋อ
ที่โรงเรียนวชิรวิทย์เชียงใหม่จันสวยอีไหนโรงเรียนนี่มีไหน ขอปอบอกให้อายเข้าใจ วชิรวิทย์เชียงใหม่มีเหนือว่ามีใต้จะมีในเวียงว่าจะมีนอกเวียงจะมีที่ไหนตั้งใดน้องไทย
เอาซะบ่เคยเฮียนเหีย
น่าจะแถวบิวซิเนสปาร์คนะกะ หลังบิ๊กซีเอ็กตา
จะซอยข้าเจ้าก็หัวจักกับแม่ลิมจะซอยแม่ยิ่งไปก้าแม่แตงวันนี้สูจะถามฉันสวยเสื้อแดงสูก็ใส่สีแดงจะเฮียนไก่กดได้บาเดียวลูกเต้าเฮียนกันในเวียงได้ห้ำได้เฮียนได้ออกได้เข้าจะขอขอบคุณพ่อแม่เป็นเจ้าที่ปเลี้ยงหมู่เฮา ยายมา
สมควรที่จะดีใจก็
เจ้า
ลูกเป็นครูบาอาจารย์แล้วอ่าเริ่มต้นอาชีพการงานแล้ว
จบปริญญาลูกก็มีงานทำจะได้มีแผ่บำนาญบำเหน็จไว้กินเขาเป็นจังซอเป็นกสิลปินโอ้ตามความจริงใจหญิงเจ้ามันเขาจะซอไปนักเปิ้นจะใกล้จะแกน